ดีมิตรรักแฟนครัวทรมานใจ กลับมาพ้อกับเชฟบ้าบอล เอ้ย คนเก่าครับ ผู้เก่า ผู้ล่อรอบ่ได้อัดคลิปโดนครับ ลืมสคริปต์เจ้าของ เออ เอ้าอุ้ยบ่แม่นอันนั้นนี่อันนี้น้ำส้มเด้อบุญเด้อ มื้อนี้สิมานำเสนอเมนูดินเนอร์กับ คุณ ศรีภรรยาคือคุณผู้สาวไงล่ะจักสิเป็นหยังก็เป็นแต่เลยเริ่มลิ้นพันกันแล้วมื้อนี้วันพระใหญ่เห็นบ่ครับ สิมานำเสนอมื้อนี้เป็นเมนูสเต็กแล้วก็เฮามาย่าง ใส่กระทะไอ้ เนื้อย่างนี่แหละอุ้ยเบิ่งเบิ่ง เอาโอ้ยมัน เสียงอาจสิบ่นี่ โรสแมรี่ กับ กระเทียมอยู่หั่นเออ ค้างไว้ อยู่ในเตา มันก็สิมีเนื้อย่างนำแน่ล่ะครับแล้วมื้อนี้นำเสนอสเต็กกับ น้ำ อิหยังกับเก๊กฮวยมีฟองบุเดมื้อนี้วันพระใหญ่ผมสามารถไปล่ามาได้สามเหล้าใหญ่เต็มๆบุญ บ่ได้สิยังใดก็สร้างมึงเป็นพระพอนี่ เออคิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนเด้อครับบ่ได้ลงคลิปเพราะว่าเป็นหยังดอกขี้คร้านเรื่องผม เอาเวลาไปคิด ธุรกิจอยู่อยู่เนี่ย ลงไปอีกแล้วครับ กินหนึ่ง แต่ว่าหอมหอมกินรสแมรี่ ใช่ไหม กับกินเนยกระเทียมแหน่จักหน่อย มีความสุขกับวันหยุดของไผหลายๆคนเด้อครับแต่ว่าผมแห่งบ่ได้หยุดดักโรงงาน นับถือลาบูบูเออ บ่ได้นับถือพุทธ เขาเลยบ่หยุดให้มันเถอะ เชฟบ้าบอล มื้อนี้ บ่ทันได้เบิ่งโปรแกรมบอลแต่ว่า ชิงแชมป์สโมสรโลกโอ้ เชลซีผมนี่ก็คือสิ รอดบ่น้อฤดูกาลนี้ ปารีสโค้ชโอ้แข็งแข็ง ตบบาเยิร์นตบมาดริดได้เนาะกันมื้อคืนกันมันจับกับไอ้นนท์นี่ก็สิเสียเงินให้เราละสองร้อย ดีว่าจับเคียซื่อครับยังไงก็เชลซีทั้งใจ จักมันสิชิงกันมื้อใดดอก มื้อนี้มีความสุขครับ อี พี แบบ เป็น อี พี พิเศษซะบ่ได้ลงโดนโอ้เดือนกว่าพุ่นเด้ครับ คิดฮอดคือเก่า เอฟ ซี เชฟบาบอล เอฟ ซี ครัวทรมานใจครับอีน้อยก็สิมีหน้าร้านบ่บ่อาจสิเกินเดือนกว่าไปนี่ละถ้าบักเก่าอยู่มื้อใดมึงสิออกว่ะ มึงบ่ออกกูสิพาหมู่แม่งไปยกร้านมึงออกเออกูสิตั้งร้านกูเออ โอเคเจอกัน อี พี หน้า อี พี นี้มาสั้นๆครับ คิดฮอดทุกคนเด้อ สาวแก่แม่ใหม่พี่โพ มนุษย์หูกินทั้งหลายแหละโอเค Enjoy ครับครับ อันนี้เชฟจิบกับเมียผมเองเลย <laughs> โอเค เจอกัน อี พี หน้าฝันดี สวัสดีครับ